คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โกยซอกกาว ดุ่ยภรัญ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับ ปลาทูหวยเด็ดนะครับ งวดนี้แอดดุยให้เด่นศูนย์ เด่นสาม และเด่นเจ็ด สองตัวมีศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม แปด สอง เจ็ด และแปด เจ็ด สามตัวมีห้า สอง เจ็ด ห้า แปด เจ็ด และสี่ แปด เจ็ด เน้นศูนย์ แปด สาม เจ็ด สอง เจ็ด และแปด เจ็ด ของหวยกำแพงเพชรสามตัวมีสามหกศูนย์ สองตัวแอดให้สามหก สามศูนย์ และหกศูนย์ แค่อยากเห็นคนถูกหวยงวดนี้สองตัวมีสามแปด สองแปด สามเก้า สองเก้า สามศูนย์ สองศูนย์ สามหนึ่ง และสองหนึ่งครับ ต่อมาครับ อันนี้นะครับของแอดพฤหัส งวดนี้ให้วิ่งสาม โกยซอกกาวสองตัวล่างมีสามเจ็ด สามเก้า สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า สามหก และสี่หกครับ ล่างชุดเน้นมีสามหก สามเจ็ด สามตัวบนชุดเด่นแอดกุยมีหนึ่งหกสองและหนึ่งเจ็ดสอง ชุดรองมีห้าแปดเจ็ด สองตัวบนมีหกสอง เจ็ดสอง และแปดเจ็ด งวดนี้แอดกุยให้วิ่งหกกับเจ็ดครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตาม คลิปนี้ปลาทูเด็ดก็จบลงแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ